สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับ แน็คนะครับ ก็วันนี้มาดูคูโบต้านะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เช็คนะครับ เช็คเครื่องยนต์นะครับไดชาร์จ แล้วก็ เช็คในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับ ว่า มีแรงดันน้ำมันเครื่องรั่วไหมนะครับ แล้วก็มี แรงดันที่ขึ้นมาจาก หม้อน้ำหรือเปล่านะครับ เช็คแรงดันแบตเตอรี่ สตาร์ทเครื่องยนต์ เช็คแบตเตอรี่อีกครั้งนะครับ เพื่อ เช็คดูว่า
2 โวลต์อยู่นะเต็มครับ
ไดชาร์จทำงานหรือเปล่า ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องเช็คกำลังอัดเครื่องยนต์ แล้วก็ เช็ค แรงดันหม้อน้ำ เปิดฝาหม้อน้ำออก แล้วก็ตรวจสอบดูว่ามีฟองอากาศขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ปกตินะครับ ไม่มีฟองอากาศขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ ขอบคุณครับ